โอ้จับไว้ลูกจับแน่นๆเนาะ จับแน่นๆเออ
มองตาแล้วมองฟ้าด้วย ซาเวเรววันวันโด
<laughs>
โอเค
ได้วิวสวยเลยครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า <laughs> ปลุกลูกไปทำอะไรคะ ตามไปดู <laughs> ชวนมาดูทะเลตอนเช้า <laughs> เป็นการมาทะเลที่ตื่นเช้าที่สุดเลยตั้งแต่ที่เคยมีมา เฮ้ยจริงๆไม่มีใครนะเราถอดหน้ากากได้นะป๊าป๊า ถอดหน้ากากนะ
โอเค สวัสดีตอนเช้าครับ
<laughs>
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าสมองเบลอหมดแล้วเมียบอกหรือยังว่าตื่นเช้าก็มาทำไม
ยังไม่บอก
คือเมียจะมาทำอะไรนะ
เราจะทำการตักบาตรค่ะ
เป็นการใส่บาตรครั้งแรกของพร้อมด้วยเนาะ
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ เรามาพักที่นี่ประมาณ4 คืนใช่ไหม แล้วก็ตั้งใจว่าจะแบบตักบาตรตั้งแต่คืน2 คืนแรก แต่เป็นไงจ๊ะ
ไม่ตื่นจ้ะ
ไม่ตื่นจ้ะ เพราะอะไร
ตื่นไม่ไหวนอนดิจ๊ะมาพักก็ต้องนอนดิจ๊ะ
ตื่น
หาวอยู่เลยเนี่ย
ง่วงนอนนะครับ
โอ้สว่างแล้วเนี่ย โอ้ บรรยากาศสวยงาม
อากาศดีด้วยนะคะ ก็ถือว่าได้มาชมทะเลตอนเช้า แล้วก็มารอพระเพื่อเราจะได้ตักบาตรกัน พร้อมมองใหญ่เลย พร้อมมองทะเลใหญ่เลย นี
เอ่อ เฮ้
ฮะ
โอ้ยตัวขาวเจ๊เลย
เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> อากาศกำลังดีนะ แล้วก็ตอนนี้สมาชิกเรามาพร้อมแล้ว เราเตรียมแบบซื้อหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยมา
ซึ่งการใส่บาตรหรือตักบาตรครั้งนี้แหละเราทำกันที่ชายหาด
ใช่ ก็คือที่หน้าโรงแรมเลยที่เราพักอยู่นะคะ
นี่ เห็นไหมจะเป็นฟิลนี้ฮะ
บรรยากาศดีมาก ตอนแรกลุ้นอยู่ว่าเขาจะแบบจะตื่นไหม ถ้าหลับก็กะว่าจะอุ้มแบบหลับๆ แล้วก็เหมือนแตะมือต่อกันอย่างเงี้ย ตักบาตร ปรากฏตื่นแบบไม่งอแงเลยอ่ะ สดใสพร้อมตักบาตรนะลูกนะ
พระใกล้มาแล้วเราเห็นพระเป็นลิบๆแล้ว
ไหน
อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราลงให้ก่อนไหม
ใช่ มาแล้ว ตอนนี้พระมาแล้ว1รูป
เฮ้ยดูหาวขนาดนี้แล้วเนี่ย
มาดูของที่เราเตรียมไว้ยัง นี่ อันนี้ก็คือเป็นเซตที่เราแบบสั่งกับทางโรงแรมนะ ซึ่งโรงแรมเขาก็มีเตรียมให้เลยชุดละ100 บาท นี่เราพักโรงแรมนี้กัน จีดิง คุณดารานะคะ น่ารักมากๆเลย มีธูปเทียนดอกไม้ ของข้าวผลไม้ของหวานครบเลย
มาใส่บาตรกัน
ใส่บาตรกันค่ะโอ้ชู
มนครับ
พี่มนต์ครับแต่ป๊าป๊าแต่ป๊าป๊า
จับไว้ลูกจับไว้
แต่ป๊าป๊าแต่ป๊าป๊า
จับป๊าป๊าไว้ก่อน โอเคครับ มาทำบุญครับ
อ่า
ทำบุญครับ
ให้โยมให้ด้วย
โอ้จับไว้ลูกจับแน่นๆเนาะ จับแน่นๆเออ
มองตาแล้วมองป้าฟ้าด้วย ทำอะไรเนาะ
โอ้หยิกด้วยนะหยิกด้วยนะหยิกแล้วจะกัดแขนปลาด้วยนะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ
โอ้ย กัดแขนซะแล้ว <laughs> ให้พี่ๆเขาใส่ก่อนลูก
เดี๋ยวรอรับพรกันนะคะ เดี๋ยวจับ พนมมือไงครับลูกพนมมือ
ปล่อยเลยลูกปล่อย
พนมมือ
โอเค
อาเปเรวิวันยันโตสะโลโก
อ่า
นะวันยะโตสะวันยันดาลายุสุขิโตสะโกภวะอภิวา ทนาเสเรสาเนจังอุตปะเจอิโนจัตตารโอ ธรรมวัฏันติอายุโนสุขัง พะลังขอสุขภาพแข็งแรงมีความสุข ตลอดปีตลอดชาติเทิน
มีหน้าของ
รับพอแล้วขอบคุณครับ
มาอีกหนึ่งแล้วลูกนี้ก็คือมีเด็กวัดมาด้วยอ่ะตั้ง3
มีน้องหมามานะอันนี้ไม่เหมือนที่บ้านเรานะบ้านเราเป็นแก๊งชิบะลูกน้องหนูอันนี้ไม่ใช่ลูกน้องหนูนะหนูต้องระวังเนาะ
เออมา
เหมือนมัน
ทุกคนครับ
เอาเสือ
ครับจับทำบุญกันลูก ทำบุญกันครับ
เกาะแน่นเลย
อ่ะฮะ
วันเกิดป่ะ
เปล่าครับ
ไม่ค่ะ
ได้วันปกติครับ พามาใส่บาตรครั้งแรกเลย
โอเค
โอ้
คือ องครักษ์
โอ้มีองครักษ์ด้วยพร้อมเห็นไหม
ช่วงนี้โควิด ฝรั่งก็เอากลับไปไม่ได้
<laughs>
อ๋อ
เขากลับเมืองนอกไม่ได้
อืม
อ่า
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเป อิชิตังปัตถิตังตุมัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สาธุ
มาเดี๋ยวมาไป
<laughs> สวยเลยได้วิวสวยเลยครับ
ไปใส่บาตรกันเสร็จเดี๋ยวก็ไปกินข้าวเนาะ
ตามอยู่ดีเดินผ่ากลาง
เพราะว่ามันตื่นแล้วล่ะบีเนาะ
ได้พร้อมก็ได้เวลากินนมพอดี
พร้อมก็ตื่นละใช่ไหมลูก
เออจับป๊าป๊าแน่นเลย
เดี๋ยวทำบุญหนูต้องจับอย่างนี้เนาะ เออ
เกาะเลยหยิกด้วยหยิกหยิกเนื้อหนังแบบว่าออกมา <laughs> จะได้บุญเยอะๆค่ะพร้อมบอก
ยิ่งเลือดออกยิ่งได้เยอะหรือเปล่า
เอ้ย
ใช่เหรอลูก
ได้เหรอ
ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ มาแล
ป้า
วป่ะ ทำก็ป๊า
สองเลยใช่ไหม
คือตอนรับพรค่ะ
แบบ
เออ
อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
เออ
มา ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ
ใช่
กรุงเทพก็ไม่ใส่
<chuckles>
มาใส่หัวหิน
ใช่ก็เดินตื่นมาก็คือได้ตักเลยเราไม่ต้องเดินทางไง
ไป
เดี๋ยวสองรูป
ของเราเสร็จละ
เรียบร้อย
ไปกินข้าวกันเถอะโดยแม่ปลุกแต่เช้ามา ทำบุญใส่บาตร
เออ
การใส่บาตรครั้งแรกของพร้อมไป
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะอนุโมทนาบุญให้ทุกคนด้วยครับสาธุครับสาธุครับอ่ะไปกินข้าวกัน